สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านคนนี้ทุกคนวันนี้เราแซ่ทุกคนวันนี้เราจะมาสอนโหลดโปรแกรมอัดคลิปนะทุกคน โอเคเริ่มแรกให้ทุกคนเข้าไปที่ Google Chrome ก่อนเลย นะไม่ทำไม Google Chrome เล็กจัง โอเคแล้วก็ให้ทุกคน กดลิงก์ใต้คลิปเลยทุกคนลิงก์ใต้คลิปนะบอกเลย ไม่ลิงก์ใต้คลิปไม่ได้นะ ทุกคนโอเคก็พอขึ้นมาหน้านี้ปุ๊บให้ทุกคนกดที่คำว่าดาวน์โหลดเลยทุกคน โอเคเสร็จแล้วทุกคนก็จะมาสังเกตที่ตรงนี้ทุกคน นี่ นี่นะ อันนี้ก็มีคนถือกล้องให้ด้วยนะทุกคน โอเคทุกคน เดี๋ยวแสงแสงเกินเดี๋ยวเราจะทำการตัดไปตอนที่มันดาวน์โหลดเสร็จเลยแล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยวตัดไปตอนดาวน์โหลดเสร็จเลย โอเคถือถือถือ
เดี๋ยวค่อยตัดก็ได้
โอเคทุกคน ได้มาแล้วใช่ไหม ให้ทุกคน ตรงๆ ให้ทุกคนเอาเมาส์เนี่ยเห็นเมาส์ใช่ไหมโอเคให้ทุกคนมาที่ตรงนี้กดเข้าไป แล้วกดที่คำว่าแสดงโฟลเดอร์นะ นี่ก็จะเป็นโฟลเดอร์ใหญ่ขึ้นมาเลยนะ เดี๋ยวขอลบโฟลเดอร์นี้ก่อน นะอันนี้เป็นอันเก่านะทุกคน จะมาสอนโหลดทุกคนกันนะ นี่มองในกล้องก็อาจจะไม่เห็นนะเพราะว่า ต้องมองในจอคอมมันโอเคได้เราจะมองในจอคอมแล้วกันเนาะ โอเค กด yes เลย อันนี้ไม่ต้องกดตามนะโอเคต่อไปให้ทุกคนกดเข้ามาที่ตรงนี้นะทุกคนกดคลิกขวานะ แล้วกดที่คำว่าแยกไฟล์ที่นี่นะแยกไฟล์ที่นี่ กดใส่รหัสผ่านนะทุกคน U N K เอ๊ะลืมรหัสผ่านว่ะทุกคนเดี๋ยวถือไว้ก่อนนะตากล้อง โอ้ย ยืมยืมโทรศัพท์นะตากล้อง ยืมโทรศัพท์หน่อยนะ หันอะไร
หกเก้าห้าสอง
หนึ่งเก้าสอง หนึ่งเก้าห้าสามโอเค แต่กล้องตรวจอะอะไร นี่
หก เก้า ห้าสอง
โอเค ทุกคนรอแป๊บหนึ่งนะ ไม่บอกโอเค โอเคทุกคนเรารู้รหัสผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนก็คือ เห็นใช่ไหม ก็คือ N U R K A A ทุกคน ให้มันชัดๆหน่อย นี่คนแล้วกดตกลงมาเลย นี่นะ เสร็จแล้วก็จะได้ไฟล์นี้มาใช่ไหม แล้วก็กดไปเลยนะ กดดับเบิลคลิกนะ ก็จะได้ไฟล์มาแบบนี้นะ ให้กดอันที่สองแล้วกด กดคลิกขวาเข้าไป เอ้ย กดคลิก อุ้ย ให้ทุกคนกดคลิกขวาเข้าไป เอ้ย ใช่ปะไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ กดเข้าไปทุกคน สองครั้งนะ แล้วกด yes นะ เพื่อเปิดนะ แล้วทุกคนเลือกภาษานะ ตอนแรกมันจะเป็นภาษา English นะทุกคนก็คืออังกฤษนั่นแหละ แล้วทุกคนเลื่อนหาภาษาไทยนะภาษาไทยหาอยู่นี่ แล้วกดโอเคเลย แล้วก็ทุกคนกดที่คำว่าต่อไปนะ แล้วก็กดตกลงต่อไปติดตั้งนะ แล้วก็เรามาติดตั้งพอมันถึงนี้ก็จะจูดไปแล้วก็หยุดแล้วก็จืดไปจนจบเลยนะ ไม่เชื่อก็รอดูแล้วกันนะ รอสักครู่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไม่ต้องตัดไม่ต้องตัด นี่คนมันกำลังจะไป นี่ แล้วก็จะไปจนจบเลยนะทุกคนรอสักครู่ นี่ไงเสร็จแล้วนะ อ่ะ โอเคทุกคนเรียบร้อยแล้วทุกคนกดที่คำว่าเสร็จสิ้นเลยทุกคนตรงนี้นะ โอเค นี่ก็จะเข้าโปรแกรมให้แล้วก็ อย่าเพิ่งปิดทิ้งทั้งหมดนะ เอ่ออันนี้ก็มาที่ตรงนี้อย่างนี้เลย อุ้ยโปรแกรมหายตกใจตกใจ นี่ทุกคนได้มาเลยนะ จะมาสอนตั้งค่าด้วยนะทุกคนตั้งค่าต่างๆด้วยนะ เฮ้ย แป๊บนึงนะทุกคน อันนี้มันเข้าก็ธรรมดา อุ้ยทุกคนวาร์ปเสรี เนี่ยจะทำการมาแบบนี้นะ แล้วก็มันจะมีวิธีทำให้ เดี๋ยวเราจะไปอัดใน Windows เนาะ โอเค เดี๋ยวเราตัดไป เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาอัดข้างในนี้นะทุกคน โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย เมาส์อยู่ไหน บ๊ายบายทุกคน